สวัสดีครับพ่อครับ TF ธนภัทรเจริญฟาร์มบ้านหลักด่านตำบลหนองแวงสุภะ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับผม นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงสี่หกโมงแลงแล้วนะครับ หลังจากเลิกงานมาเป็นวันศุกร์ที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนี่ยนะครับ เลิกงานมายามแลงกันอีกแล้วครับ เตรียมนี่นะครับ ห้ำแกบวกห้ำออนนะครับ ล่อเอาไปให้ แม่ลูกนะครับ เอาไปให้งัวแม่ลูก งัวแม่ลูกอ่อนเออ แม่บักลอตโต้นะครับ นี่คือบักออแอะ บุฟเฟ่ให้เลยเนาะครับอันนี้ให้กินแบบบุฟเฟ่นะครับ คือให้มันกินอิ่มก่อนนะครับ แล้วค่อยจะเอาไปให้งัวตัวแม่นะครับ กับไก่นะครับ ตัวนี้ว่าสิลองเอาห่านมาเลี้ยงลองเบิ่งครับ แต่ว่ากระยานมากัดอีกคือเก่านะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าเกี่ยวหญ้ามาให้ทุกเช้าทุกแลงนะครับ ผมรอนี่ก่อนนะครับรอไอ้ ให้มันกินแล้วแล้วผมจะไปเอาหญ้ามาให้นะครับหญ้าผมเกี่ยวมาอยู่หลังรถแล้วนะครับ คือเลิกงานมากก็คือ จอดเกี่ยวเอาน้ำข้างทางแน่เอาจอดเกี่ยวอยู่สวนเจ้าของนี่เองสินะครับ เลือกเอาแต่หญ้าหวายนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับของเขาอันนี้ก็คือมักกินห้ำนะครับมักกินห้ำอันนี้คือหัวอาหารนะครับ ซี พี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์กับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ ก็เปิดให้กินนะครับก็กินกินแน่บ่กินแน่ก็ กินเสริมกันไปนะครับกินหน่อยกินหลายก็กินคือเก่านะครับกิน หาเดือนแล้วนะครับ หาเดือนวันที่สิบหกของหันนะครับนี่วันที่สิบเก้านะครับ เพราะว่าตัวนี้หาเดือนเราแม่มันท้องสี่เดือนแล้วนะครับ ท้องใหญ่แล้วนะครับ สิงหา กันยา กันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรามกราปีหน้าก็คลอดแล้วนะครับน้องมันนะครับตามตามมานี่นะครับ เก้าเดือนนะครับ ส่วนตัวอื่นเขาเขาคอกเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาคอกเรียบร้อยแล้วญี่ปุ่นนะครับ เอาเขาคอกเรียบร้อยแล้วคอกนี่ก็ให้ ห้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือคอกนี่นะครับคอกใหญ่เดี๋ยวพี่ชายมาส่ง เปลือกมันล่าง ใส่เครื่องผสมบ่ใส่น่ะ พี่ชายสิเอาใส่นี่คือเก่านะครับ ถนัดจังซี่นะครับเครื่องผสมผมจะเอาไว้ผสมยามมื้อเช้านะครับ ยามผมเห็ดนะครับ เปลือกมันล่างหนึ่งกระสอบ ต่อ เออ เจาะขางนั้นออกเปลือกเปลือกมันล่างหนึ่งกระสอบต่อ ห้ำแกหนึ่งกระสอบคือกันนะครับ โดยประมาณนะครับโดยประมาณ ก็บ่มีสูตรตายตัวนะครับ เพียงคือว่าบ่มีสูตรตายตัวมือห้ำหน่อยห้ำหลายนะครับ นี่แห้งสี่นะครับนี่เสบียงเขาเอามาเมื่อวานเนี่ยนะครับ ทำแกนะครับได้มาสิบกว่าสอบนะครับ ตอนนี้ก็ราคาดีแล้วนะครับราคาดีเอสขึ้นแล้ว ขึ้นตัวอย่างนะครับ นี่นะครับ
อืม
แพงขึ้นสุยางนะครับ บอกเป็นว่าขึ้นทะห้ำเนาะ ปิดอันนี้ไปเห็นไหมเอาเอาคุ้มคุ้มนี่ไปก่อนเออ เออแหมนี่นะครับห้ำกระสอบหนึ่ง ประมาณสี่กระปีดหรือเปล่าสามกระปีดสี่กระปีด
แย่เด้อ
นี่นะครับ
แต่โอ้ยมาเจาะ
เป็นธรรมชาติของไก่นะครับไก่ก็จะมาเจาะเอาเอาขาตั้งกล้องก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ กินน้ำกันไปนะครับไก่ ทั้งไก่ทั้งงัว ตะกี้เลี้ยงควายนะครับอยู่คอกตะกี้เลี้ยงควายนะครับ ขออนุญาตจากหน่อยนะอ่าโอเคนะครับ ตะกี้เฮียเลี้ยงควายเนาะ วันนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้วนะครับ เออนี่นะครับ นี่คือให้บอกออแอะกินนะครับ หญ้าผมอยู่ท้ายรถเนาะเดี๋ยวผมจะไปเอาหญ้ามาให้กินนะครับ อันนี้ก็คือ ให้ไก่กินนะครับ รถล้อรถพี่ซ้ายไปเอารถด้วยนะครับรถเข็น เอาเอารถไปเข็นนี่อย่างเอาอย่างไป
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ นี่นะครับ นี่นะครับเปลือกมันล่างเขามีอยู่สมองนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ ตะกี้ให้กิน
นี่คือเบา
เอาเอาตักให้มันกินเสาแรงก่อนดิ เออ ตักให้มันกินน้ำเสากับไร ขันอยู่ เออ ตักให้มันกินน้ำเสากับหลายขันแล้วตักให้กินว่างหันกับขันหนึ่ง อันละสามหนึ่งมาเสาประมาณสามสี่ขัน
ผงหนักผงเบาเด้มันไม่เสียก็ได้
อืม
ตอนผลมาก อันนี้สิเฮ็ดหน่อไม้อัดปีบสิบ่ดี
ดีแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวเบิ่งผีซ้าย
มันเป็นกรดบ่ มันสิเป็นกรดบ่
ถังก็เป็นแล้วแต่ว่ามันก็จะบอก อันนี้หรอก
แต่ว่าปีบมันก็นี่คือกันเนาะ
นะ ปีดมันยาตะกัวเด้
เออ
นี่ครับถุงหนึ่งเน้นๆเลยนะ อันนี้คือบ่หัวบ่หยังนะครับ แต่ว่าผมเปิดแล้วนะครับผมเปิดไซส์เซานี่เนาะ
โอ้
นี่ ข้างล่างสิถือน้ำมักก็สิเป็นจังซี่นะครับ
เอาเอาหมุนไปหมุนห้างออกเลยนะ
เอา ไปแล้วเออ ไปแล้วเดี๋ยวไปเอา
อ่านเด้ออย่านั่งด่ามึงเด้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนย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 
เอาเอาเอา
เอาแอะเอาแอะ
แม่เขาหมุนนางเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เองบอกแหงบอลูนะครับผมนี่นะครับผมเกี่ยวหญ้ามาไว้แล้วกับห้ำนะครับในห้ำแกเอ้ยห้ำอ่อนนะครับตอบละร้อยนะครับบอลูว่าได้จากกิโลนะครับเอามาเพื่อ พี่เพื่อนอกนะครับเพราะว่าผมห้ำแกผมบ่ได้ขายเนาะ
ไปออกไป มั่วแล้วมึงมั่วแล้ว
ฮ่าฮ่า มัน มันเคยหมุนออกไปเอาเอาเอาไม่ไม่
ไป ก็ออกไปหันเดี๋ยวมันจะออกไปนั่น
เออ
มันมั่วแล้ว
มึงจะไปมั่วแล้วมึงถือควอดเออ โอ้ย ส้นดากเนาะ <laughs> ดีใจสิได้กินยาเนาะ เอาแอะเอ้ย เอาเอาแอะแล้วเอาแอะ เจ้ามาแล้วเอาแอะเออ แหลนส้นดากคนเลยเนาะ เอากินดีๆ กินแล้วอ้วนๆนี้ไง นะครับ กินเบิดนี่ครับ กินเศร้าเศร้าแรงแล้วหอบเศร้าหอบหนึ่งเลี้ยงหอบหนึ่ง เออหัวนั่นมันยัง เนาบ่เอาเด้แต่ว่ายังเป็นเปื่อยๆอยู่ เปื่อยๆนะมัน เป็นเศษเศษมันที่มันติดมาจากโรงงานนะครับขาขออนุญาตเอาขาตั้งนะนี่นี่ขาตั้งเลยบ่ บ่ได้นะ แล้วเมื่อเช้านี่ก็ หมอมาเอา อันนี้ไปแล้วนะครับ หมอมาเอา ขุมงัวไป ให้แล้วนะครับผมก็ขาย ที่ผมผมไม่ค่อยได้โพสต์นี่คือผม ก็ขายอยู่น้ำบ้านเลยครับขายน้ำบ้านขายน้ำอำเภอขายน้ำขางอำเภอครับนี่นะครับก็ ผู้นั้นก็มาเอาไปขายผู้นี้ก็มาขายนะครับปากก็ปากนะ บ้านผมก็เจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ สั่งข้างออนไลน์สั่งข้างอย่างก็คือแปดร้อย รวมปลายทางไปแล้วนะครับแปดร้อยเนาะ ใส่โน่นใส่นี่ใส่นั่นนะครับ ไม่ได้ถือกับเจ็ดร้อยห้าสิบมารับเองนะครับบ้านผมเนาะ ใส่ให้กันนะครับ ผมเห็ดขายอยู่แถวบ้านเนาะแถวบ้านขาย บ่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่า หนึ่งเขาเห็ดบ่ทันนะครับผมเห็ดบ่ทันผมบอกกันเลยว่าผมเห็ดบ่ทันบ่แม่นว่าหลายนะครับคือผมรับออเดอร์มาผมก็เห็ดบ่ทันคือเก่านะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะครับ เดี๋ยว ทำให้งัวนะครับผม ก็บ่แม่นว่าเฮาบ่แม่นว่าเฮาบ่อยากรวยนะครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ทันนะ ว่างานประจำเฮาก็มีนะครับ เมื่อวานลูกค้านัดส่ง ก็บ่ได้เฮ็ดส่งนะครับเพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดส่งเฮ็ดบ่ทันนะ ก็เลยบ่ได้ส่ง อันนี้คือว่า ใส่ลูกอ่อนนะครับ
หน่อยหน่อย
โอ้แม่ลูกอ่อนให้นมลูกก็กินจะห้ำนะครับห้ำกับหัวอาหาร เพราะว่ามันกิน
อยากเกี่ยวมาแตะใส่นี่
ที่กินกันบ่ได้
ฮะ อยากเกี่ยวมาแตะใส่
เดี๋ยวมาแต่เฮียนเขา
เออไปเกี่ยวในบ้านเด้อดอนนั่น
เออ
เกี่ยวดอนนั่นล่ะ เกี่ยวไปเลยละน้อยต้นจิ๋วๆมันบ่หลายดอกที่เหลือ ว่ามันเหลือหน่อยก็เลยบ่ไปเอา
หลายมันก็เรียกกินอยู่นิดหน่อย อืม ได้ เลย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  ใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็น แต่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  ไม่ต้อง เอาต้องไป อยากไปไหมมาต้อง ตาระตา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 ตา ครับ เห็นนะครับง้อแม่ก็สิประมาณนี้นะครับแม่ให้นมลูกก็สิ ผสมห้ำเป็นน้ำนะครับเป็น จงเลียงจงเลียงแน่จากน้อยก็ไห้มันเลยนะครับ เศร้าละกะละมัง แรงกะละมังหนึ่งนะครับเพราะว่าหญ้าเขาบ่พอนะครับ ครับมาแล้วนะครับขออนุญาตเอาเรียงขุมงัวนะครับนี่นะครับขุมงัว ขุมงัวเขาเป็นสแตนเลสเลยนะครับนี่สแตนเลสย่างดีนะครับเลย อันนี้เป็นของใส่งัวสองปีนะครับสองปีงัวพอแม่พันธุ์นะครับ ใหญ่ๆอันนี้ที่ผมเฮ็ดไว้เนี่ยคือนี่นะครับอ่าเฮ็ดให้มัน เข้ารูปกับดังงัวนะครับนี่ผมสิเฮ็ดเย็บหนังเป็นรุ่นนี้ครับรุ่นหนังตรงนะครับหนังตรง โดย นี่ เชือก เชือกที่เป็นถักย่างดีนะครับ เป็นหนังตรงนะครับหนังตรงรุ่นนี้ผมเย็บหนังตรงนะครับ รุ่นนี้แปดร้อยนะครับ เอ้ยผมแม่นรุ่นนี้แปดร้อยห้าสิบนะครับปลายทางนะครับแปดร้อยห้าสิบนะครับเนี่ย รุ่นสองปีขึ้นไปถึงพอพันแม่พันจังใดเนี่ยครับแปดร้อยห้าสิบครับปลายทาง มีราคาเดียวนะครับบ่มีองค์บ่มีโอนแปดร้อยห้าสิบผู้ใดสนใจก็สั่งได้นะครับนี่สแตนเลสย่างดีนะครับนี่ ลูกค้าส่วนมากสิถามนี่นะครับถามเป็นแบบมัดบ่นะครับ บ่มัดนะครับราคานี่บ่มัดนะครับสแตนเลสย่างดีนะครับนี่ นี่สแตนเลสย่างดีนะครับเชือกก็ย่างดีนะครับนี่ เชือกปีนเขานะครับย่างดีนะครับนี่สีดำ มีสีดำกับสีขาวสิบมิลนะครับ ที่มันตือได้เพราะว่าผมเย็บหนังเองนะครับนี่นี่นี่หนังเอง งามเนาะครับงามคือกันบ่แม่นบ่งามเลยครับนี่ผมให้เบิ่งก่อนนี่ นี่ หนังงัวนะครับนี่ ถึงมันสิบ่เป็นโค้งๆแบบอ่าเขารูปของเขานะครับแบบนั้นมันเย็บยากนะครับเย็บยากเพราะว่าอย่างที่เขาซื้อเขากันละสองร้อยกว่าบาทนะครับแต่หนังนะครับ อ่าคันซื้อหนังเราส่งไหมผมประกอบให้ได้ผมประกอบให้ได้นะครับคันผู้ใดอยากได้แบบนั้นเนาะ แล้วก็อยากได้ราคาถูกเนาะอ่าซื้อหนังมาผมสิประกอบให้ได้นะครับอ่า แต่ว่าผมเห็นนี่ผมเห็นรุ่นนี้นะครับนี่ ถามว่ามีหนังอันนั้นบ่ครับมีอยู่ครับมีตอนนี้ก็มีผู้ใดสนใจก็ซื้อได้คือกันนะครับแต่ว่าหลังจากเสร็จนี่มันเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าชิ้นเนาะผมก็สิเซาเฮ็ด รุ่นนั้นผมก็สิเย็บรุ่นนี้ผมขายนะครับมีหนังสีดำ สีน้ำตาลกับสีแทนนะครับเนี่ย เชือกก็จะเป็นสีขาวสินะครับ ขอบนี่เขาเก็บอย่างดีเนาะครับขอบเขาจะเป็นอ่าใส่ยานะครับยาเขาอื่นยา ยายาแนวหนังสิยาแนวหนังอย่างดีเนาะนี่ เรียบกิ๊บนะครับนี่ ขอบตรงไหนนี่เรียบกิ๊บ น้ำยาทาแนวหนังทาขอบหนังอย่างดีนะครับ ถือว่าโอเคครับชิ้นงาน สบายครับงาม รอส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าทางอุบลเพิ่นก็สั่งไว้นะครับแม่พันธุ์นะครับแปดร้อยห้าสิบปลายทางเลยครับเนี่ย ราคาโอนกับแปดร้อยห้าสิบแล้วแต่สะดวกเลยครับเนี่ย พอแม่พันธุ์เนี่ยเราไปใส่ง่วงงามเพิ่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนังตัวนี้นะครับหนังตัวนี้หนังตัวนี้ เขาสามารถเย็บให้ได้นะครับสองคืบก็ได้นะครับเนี่ย ความยาวของหนังสองคืบอยากให้วัดดังงัวมาผุนละ ขอบดังงัวสองคืบผมก็เฮ็ดให้ได้นะครับเนี่ยขอบดังงัว สองคืบ ผมก็เฮ็ดให้ได้ความยาวของหนังนี่นะครับรอบนี้เออ อยากได้สั้นก็นี่ก็ได้อยากได้ยาวก็นี่ก็ได้นะครับเพราะผมเย็บเองนะครับราคาก็จะบวกเพิ่มจากนิดหน่อยนึงเออ สิบบาทยี่สิบบาทเอ้านั่นละ พอได้ขาย นะครับ บ่ได้ว่าสิขาย อันนั้นนะครับแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันกันนะครับแบ่งปันเขาเฮ็ดได้เขาก็แบ่งปันผู้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็ อ่า ไปใส่น้ำเฮา สำหรับผู้เงินหลายก็บ่ว่ากันเนาะครับ พอใจซื้อจังไดก็แล้วแต่นะครับเงินในกระเป๋าท่านนะครับ เอาบ่มีสิทธิ์บังคับนะครับ พอใจซื้อจังไดก็ซื้อจังซั่น คนพอใจซื้อของผมเพิ่นก็ซื้อเนาะครับอืม บ่ได้ว่ากันเนาะครับ บาเซียรุ่นละ สี่พัน ขายก็ จานบ่มีคนซื้อนะครับก็เลยเอาเฮ็ดรุ่นนี้ละ ขายนะครับโอเคครับผมอันนี้สำหรับรีวิว คุมหนังนะครับ นี่ รุ่น ยี่สิบสองปีขึ้นไปถึงพ่อแม่พันธุ์นะใหญ่ ที่ผมมัดไว้อย่างซี่คือเห็นมันเป็นทรงนะครับเห็นมันทรงก่อนทรงลูกค้านะครับ ต่อเป็นไงเลยครับเป็นทรงให้มันเบาเข้ากับจมูกด้วยครับ อันนี้ไหมุ้งดำ
เออ นั่นแม่มัน
เนี่ยกินได้คืนนึง ยังไงมากินเฮีย ระวังหน่อยเด้อ ไหนแล้ว ต่อต่อต่อ กินดีเลย นี่นี่เป็นของไหน
โอ้ยก็อิ่ม เนาะ มันก็ได้กินนะตัดมามัน หมูใหญ่ เบิ่งแล้วโผมันนะ
นี่นะครับ กาพานไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวกลุ่มงัวนะครับ ไม่สนใจก็สั่งได้นะครับ รุ่นหาเดือนขึ้นไปกะ แปดร้อยรวมเก็บปลายทางนะครับ ส่วนกระแสนะครับส่วนกระแสราคา ของขึ้น สำหรับผู้ใดสนใจเอาไปใส่แห่งว่างงามนะ หรือรับเองผ่านเองเมืองพ้นนะครับถนนมิตรภาพเมืองพ้น นัดรับได้ปตทปตทมองใดสะดวกนัดรับได้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบครับ สำหรับหาเดือนถึงสองปีนะ แต่ว่าสองปีขึ้นไปเนี่ยก็ แปดร้อยห้าสิบนะครับ เก็บปลายทางนะครับ อันนี้ก็ได้รับออเดอร์มาอีกหนึ่งนะครับลูกค้าโนนศิลานะครับ ออเดอร์หาถึง สิบห้าเดือนนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเฮ็ดให้เพิ่นนะครับแองนี่นะครับ
โอ้ยใจ
ที่ว่าผมคือหูว่าลูกค้ามักถามว่าเป็นแบบมัดหรือเป็นแบบอ่าสอดหู้นะครับเพราะว่าลูกค้าคนนี้เราถามเนาะแล้วว่าเรา เพิ่นเคยซื้อมาแล้วมันเป็นแบบมัดเอานะครับ ซึ่งเห็นลูกค้าหลายๆคนถามนะครับว่ามันมัดแบบ เอาไปไว้พูดเนี่ยเด้อซ้ำหนึ่งกระมังหนึ่ง เป็นแบบมัดเพิ่นบ่มักเนาะครับบ่แม่นบ่มักหรอกมันบ่ จังได๋ล่ะ คือว่าเนาะ มันก็ว่ากัน มันก็ราคาบ่ไกลกันเนาะกับ กับแบบสแตนเลสอย่างดีเนาะ ไปไปไปไกล อันนี้ก็เปรียบเทียบให้ฟังนะครับบ่ได้ว่าจังไดเนาะครับผู้ใดมักจังไดก็ซื้อจังซั่นนะครับ คนเฮามักบ่คือกันเนาะ ผมมีเงินหลายผมก็สิซื้อกันละ สี่พัน ใส่ คนเราไม่เหมือนกันเงินคนเรามันต่างกันนะครับ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าผมสิบ่มีกำไรนะครับผมมีแน่นอน มีหน่อยมีหลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขายสำนีมีกำไรอยู่ติโอ้มีแน่นอนครับ ผมบ่ขายขาดทุนหรอกครับ นี่นะครับ ว่า แรงนะ บรรยากาศบ้านๆเนี่ยมาแรงนะครับ ใครมีข้อสงสัยซักถามยังก็สอบถามมาได้นะครับอ๋อ ผมมีอันนี้กันอยู่แล้วนะครับ อันไหนเฮ็ดแล้วให้คำตอบได้อันไหนบ่ทันเฮ็ดให้คำตอบบ่ได้ถาม โน่นนี่นั่นได้เบิดนะครับ ตอนนี้เฟี้ยงอยู่บ้านก็สามก้อนร้อยนะครับ มื้ออื่นสิไปเอามาอีกพันบาทสามสิบก้อน ยังคือซื้อหน่อยแต่เพิ่นขายให้ซ้ำนั่นนะครับ อันนี้เสาใหม่เขาสิปีหนึ่งแล้ว มันได้ลงดินนะครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงแบบสไตล์ที่ตัวเองชอบนะครับ เลี้ยงขังคอกยี่สิบสี่ชั่วโมง จัดการง่าย เหมาะสำหรับ คนไม่มีเวลาจัดการง่าย ถ้าเลี้ยงแบบ ปล่อยแปลงตัดหญ้าให้ผมก็คือเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม ซึ่งไม่กระทบต่ออาชีพหลักเนาะเราต้องบอกว่าสิ เป็นอาชีพเสริมที่บ่กระทบ ต่ออาชีพหลัก เงินซื้อห้ำซื้อเปลือกมันลางแล้วว่าเฮ็ดอิหยัง ก็เป็นเงินที่บ่กระทบ ต่อ ส่วนการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ก็เลยสามารถซื้อให้กินได้เฮ็ดให้กินได้นะครับ คันเฮ็ดแล้วยากเฮ็ดแล้วนี่เขาก็บ่อยากให้เฮ็ดเนาะครับ ผมก็ยังยืน แนะนำว่า เลี้ยง